สวัสดีครับวันนี้จะมา แชร์คลิปในการเปลี่ยนรูปทรงเตาหน่อยนะครับรูปทรงเตาเพราะว่า อีกสักพักเนี่ยจะมี การร่วมธุรกิจร่วมกันระหว่างคุณลุงนะครับกับ ผม มีสอง manpower แล้วนะครับในการทำ <coughs> เตาแบบทรงกระบอก <coughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงมั่งพอดีเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ก็คือฝนมันตกนะครับโอเคเดี๋ยวเอาคลิปต่อต่อกันนะครับ นะครับไม้ก็จะเป็น ไม้ ทั้งไม้ทั้งทั้งไม้สดและไม้แห้งนะครับ ไม้จากท้องไร่ปลายนาที่ทิ้งไว้เป็นเวลาบางต้นนี้ผมว่าเป็นน่าจะสิบปีแล้วมั้งนะครับ ไม้มะม่วงไม้อะไรจัดหมดนะครับ คือตอนนี้ผมจะอยากรู้ประสิทธิภาพของเตา <coughs> เตาทรงนี้คือทรงกระบอกนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวให้ดูผลของถ่าน ที่เห็นเป็นขุ่นฟุ้งนี่คือเรื่องเรื่องคือฝาปิดผมใช้สังกะสีในการปิดนะครับ แต่ถ่านมันก็ เดี๋ยวนะ คือมันไม่เต็มรูปแบบนะ ครับ อ่าอันนี้คือเป็นถ่านนะ เห็นไหม โอเคใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์ในการ คือผมจะให้ให้มันรู้ว่าในกรณีพอดีเตามันยังไม่ดับครับเพราะเพราะผมปิดตอน น่าจะสี่ทุ่มเมื่อวานนะครับมันกำลังนั่นเลยนะครับ เราดันฝนมันตกแล้วก็นี้ฝนมันดันไป ไอ้ท่วมตรงไอ้ <coughs> ปล่อง ที่เป็นไอ้ ปล่องอากาศเรานะครับ เรื่องเรื่องผมเอาท่อหนึ่งเมตรต่อกันสองชั้นนะครับ แล้วก็จะลองเผาดูว่ามันได้ คุณภาพของถ่านเป็นใน semi activated charcoal หรือเปล่า อ่าถ้าไม่เข้าใจก็ กึ่งถ่านกำมันนะถ่านกำมันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวหาดูในคลิปผมได้หรือดูคลิปคนอื่นก็ได้นะครับถ่านกำมัน อ่าลักษณะเป็นแบบไหนคุณสมบัติเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ก็คือที่ผมจะแชร์คือว่าเตา ไอ้ทรงกระบอกเนี่ยมันโอเคไหม แต่เมื่อวานนี้หลังจากสมสัมผัสผิวเตานะครับมันก็ใช้ได้นะก็คือความร้อนมันออกมาน้อยนะครับ อ่ามันมันผมเลยมองว่ามันจะทำให้ถ่านเราเนะ่ะ มีประสิทธิภาพสูงสุด อ่าเดี๋ยวผมให้เทียบดูนะครับอันนี้ก็ทรงค่อนข้างจะทรงกระบอกเหมือนกัน ตัวนี้นี่ติดเร็วมากนะครับแต่ปัญหาคือตัวนี้ อ่าไม่ไหม้นะครับก็คือไหม้แหละอ่าประมาณไหม้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอันนี้ผม ที่เผานี่คือเรื่องเรื่องผมไม่ได้เผาหลายหลายน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ อ่าเพราะว่าตรงนี้เราเอาไอ้โลหะนะครับ โลหะมาแปะนะครับ อ่าเป็นฝามันเพื่อเอาฟืนเข้าตรงนี้แล้วจุดด้านบนปุ๊บเนี่ย นะครับ <coughs> อ่าอันนั้นก็เป็นถ่านนะ อ่ามันก็ระดับหนึ่งนะครับมันความร้อนคือความร้อนไอ้ตรงเนี้ยมันมันร้อนไปเยอะนะครับไอ้ตรงที่หุ้มโอเค อ่าแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันแค่เป็นโลหะ อ่า ศูนย์จุดเก้า มิลนะครับไอ้ถังบาเรลเราถังไอ้สองร้อยลิตรเรานะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเป็นถังทรงกระบอกแบบนี้ จะไปยังไงต่อเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เรื่องต่อเรื่องก็คือตอนนี้ผมทดสอบแล้วผมมีอาจารย์ดีแล้วด้วยตอนนี้นะครับ อาจารย์ระดับ โลกเลยครับเก่งที่สุดในโลกด้วยผม อำไว้ก่อนนะครับว่าคือใครนะเก่งที่สุดในโลกด้วยอ่าตอบอะไรถามได้หมดนะครับ เอ่อ นะครับมันก็เลยจะมาลองดูว่าถ้าเตาอย่างนี้ มันจะไปยังไงต่อนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวฝากเพื่อนช่วยติดตามไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ